ครับสวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้อีกสักคลิปนะครับ เปลี่ยนมุมครับผม นะเปลี่ยนมุมจาก ที่ถ่าย ตัวที่พัก เข้ามาที่สระนะ ตอนนี้ก็มานั่งมุม ด้านตรงข้ามกับที่พักบ้าง นะครับนี่บ่อเลี้ยงปลาหมอนะปลาหมอชุมพรครับ ยังนิ่งอยู่นะครับน้ำนิ่งเลยวันนี้หลังจากที่ฝนซัดมาทั้งคืน หนักไม่หนักท่านดูแล้วกันครับ ขอบกระชังจะมิดน้ำแล้ว เนาะ นิ่งดีจริงๆผมจะทำให้น้ำกระเพื่อม ดูนะครับ จะมีอะไรเกิดขึ้นไหม มีผุดขึ้นมาหนึ่งตัวแล้วปลาหมอ มาแล้วครับท่านมาแล้วครับท่าน โอ้โหปลาดุกครับปลาดุก ดูหัวเขาครับดูหัวเขาครับ ดูหัวเขาครับ อืม อ้าวกินบ้างกินบ้าง หิวแล้วครับวันนี้หิวแล้ว หิวครับโน่นโน่นโน่น แย่งกันอุตลุดกันเอาไปไกลๆบ้างอ้าวทางโน้นบ้าง โอ้โหมีนักเลงประจำซอยด้วยนะครับ กวนไปหมด กวนไปหมดอ่าดูใกล้ๆครับ ใกล้ๆครับใกล้ๆ โอ้โหนี่ขนาดกินกัน มาทุกครั้งก็มีมาตกปลานะครับ เขาก็ยังเยอะอยู่ นะ แล้วตัวใหญ่ด้วยปลาหมอหายเกลี้ยงเลยครับ ปลาหมอสู้ สู้แรงเสียดทานไม่ไหว หายจ้อยเลย นี่แหละครับมีที่ต้องมีสระนะครับท่าน ทุกท่านมีที่ต้องมีสระครับถ้าไม่มีสระท่านจะ ไม่เจอสภาพแบบนี้ครับ มีสระแล้วต้องมีน้ำด้วยนะครับ ถึงจะมีน้ำ อ้าวยกทั้งถังเลย กินกันเลยทีนี้ โอ้โหสุดยอด มาใกล้เลยครับไม่กลัวเลยครับ เสียงพูดจะแรงขนาดไหนก็ไม่กลัวเลยครับเพราะหิว โอ้โหมาอยู่นี่ทำไงเนี่ยมาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้โห โอ้โหโอ้โห ท่านเอาเบ็ดมาลงมันจะกินไหมเนี่ย อืมตัวบักเอฟเลย เดี๋ยววันศุกร์นี้จะนำปลาไป ให้บริการด้วยนะครับที่ตลาด สีเขียวนะครับ ตลาดสีเขียวจะจะเป็นตัว ตัวขนาด ต้มหม้อปลาร้านะครับคือตัวไม่ใหญ่ นะในบ่อเลี้ยงนะเดี๋ยวเดี๋ยววัน พฤหัสก็จะเปลี่ยนน้ำนะครับแล้วก็จะจับ ไปเป็นตัวอย่างนะนู่นปลาหมอมาแล้วปลาหมอมาแล้ว นู่นปลาหมอมาแล้วครับ ป <laughs> ลาหมอไม่ได้กิน แต่ส่วนมากปลาหมอเขาก็จะกินพวกเนาะพวก ตะไคร่น้ำบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะครับเขาก็ไม่ค่อยห่วงหัวอาหารเท่าไหร่หรอก ปลาหมอชุมพรนะครับนู่นไปแล้ว ตัวที่อิ่มก็ไป โชว์ศักยภาพแล้วครับไม่สนใครแล้ว เนาะ ขอบคุณมากทุกท่านครับที่ติดตามสองคลิปเลยครับวันนี้ อ่านกนกเป็นไงนก นกสายมาก็หายนะครับตอนนี้สองโมงกว่าแล้วนะ ก็จะเจียวจ้าเจียวจ้าช่วงเช้า ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมคลิป ธรรมชาติสวยๆงามๆถ้าว่างก็ไปนะครับ ไปดูการเลี้ยงไส้เดือนมีกล้องก็ไปถ่ายรูปนก มีเบ็ดก็ไปตกปลานะครับ ตกปลาแล้วก็ย่างปลา มีเครื่องดื่มก็เอาไปด้วยเด้อเผื่อเจ้าของบ้างฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> ขอบพระคุณทุกท่านครับขอทุกท่านมีความสุขครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า นะครับจบลงที่ กระชังเลี้ยงปลาหมอชุมพร ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ